สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับทุกท่านอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำประสบการณ์นะขอบสังเวียนนะครับ มาเล่าสู่ ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ อาจจะยังพอเป็นประโยชน์ ให้ทุกท่านได้บ้างนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้มีโอกาสไปที่สนามนะฮะสนามของการแข่งขันนักกีฬาเรานี่แหละฮะ ก็มีการแข่งขันอยู่หลายคู่นะครับ ก็ไปสะดุดตาอยู่ คู่หนึ่งนะครับ เป็นการแข่งขัน ระหว่างสายพันธุ์พม่าด้วยกันนะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ศีสานะฮะพม่าศีสา อีกฝั่งหนึ่งก็จะออก พม่าออกประดูแดง นะครับ จึงก็จะเป็น ไก่ลักษณะ หน้าหงอนทั้งคู่นะครับ นะ แต่ที่สะดุดตาก็คือเรื่องของ แผลตีนะครับ แต่ก็เรื่องของ ความเร็ว ความแม่น ความหนักหน่วงนะครับ เห็นได้ชัดเลยวันนั้นนะฮะเป็นคู่ที่มันมากนะครับ เรื่องของการเปรียบเนี่ย ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ คู่แข่งขันนี้นะเป็นการเปรียบที่ลงตัวมากนะ แต่ที่สะดุดตานะครับก็จะคือเรื่องเป็นเรื่องของ ความเร็วความ แม่นความคม ความหนักหน่วงแล้วก็เรื่องของแผลตีนะฮะแยกกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นะ สำหรับเกมการแข่งขันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่มันมากเลยนะครับ นะ ฝั่งศีรษะเนี่ยจะเป็น ไก่ที่ ปากเร็วนะครับ ตีแม่นมากนะ แผลตีก็จะตีอยู่ที่ แผลหัวอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีแผลอื่นปนฮะ ส่วนฝั่ง ทาง แดงประดูหน่อยเนี่ยก็จะ เป็น ไก่ที่มีเบอร์แข้งนะตีแม่นเหมือนกันนะครับ มีเบอร์แข้ง ที่หนักหน่วง นะครับ ตีบริเวณ แผลตีบริเวณ คอน้อยคอล้อมนะครับ แล้วก็ ตีโซกนะครับ ว่างหางไปนะยกที่หนึ่งนะครับ ทางฝั่งศีรษะเนี่ย มีความที่เป็น ไก่ปากเรียวตีแม่น แล้วก็ตีแต่แผลบริเวณหัวนะครับ แต่ก็ เบอร์แข้งไม่หนักหน่วง รุนแรงสู้ฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ว่า ทางฝั่งสานี่ก็ เป็นต่อนะ เป็นต่อตั้งแต่ต้นยกนะครับ ไปจน จนถึงปลายยกหนึ่งเลยนะครับจนถึงหมดยกหนึ่งนะ ทางฝั่งศรีประดู่นี่ก็ มีโต้นะ มีโต้ตลอดนะครับแล้วก็ ก็หนักมากนะครับแต่แผลตีเนี่ย ตี ซอก ตีบริเวณลำคอนะครับ ไม่ถึงหัวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะยำแต่หัวอย่างเดียวเลยนะฮะ ปากเร็วมากแล้วก็ตีแม่นมากนะ ตี10 ครั้งเนี่ยถูกอย่างน้อยนี่9 ครั้งเลยนะครับยังไงได้ตีแม่นมากนะ ใช้แต่บริเวณเดือเลยตีนะครับแต่เบอร์แข้งไม่ค่อยหนักหน่วง เหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากหมดอันแรกเข้าอันที่สองนะครับก็ ศีรษะก็ยังต่ออยู่นะครับ ยังต่ออยู่ นะ พอกลางๆยกสองนี้ก็ ฝั่งศรีประดู่ก็ตีตื้นขึ้นมานะครับด้วยความ ที่มีเบอร์แข้งที่หนักหน่วงนะครับตีแล้วก็ฝั่งสาเนี่ยมีอาการสุด มีอาการเซให้เห็นนะครับแต่ก็ยังเอาไม่ลงนะครับเพราะว่าตีที่บริเวณ ลำคอแล้วก็ซอก ซับนใหญ่แล้วก็นานๆมาทีนะครับก็คือ ก็ตีบ่อยเหมือนกันนะแต่ยังสู้ฝั่งศีรษะไม่ได้ฝั่งศีรษะเนี่ย ปาก เร็วนะครับตีแม่นมากนะครับแล้วก็ตีบ่อยเหลือเกินนะฝั่งนี้ได้5-6 ครั้งฝั่งโน้นได้ ครั้งหนึ่งนะครับ5-6 ครั้งต่อ1 ครั้งอย่างเงี้ย นะครับฝั่งนี้ถึงจะมีเบอร์แข้งที่มัน ไม่หนักหน่วงรุนแรงนะฮะแต่ตีแต่บริเวณจุดสำคัญสำคัญเลยที่หัวนะฮะตีแถวตาแถว หูนะครับ ฝั่งโน้นก็โต้มาก็ บริเวณคอล้อมนะฮะคอน้อยนะครับที่เราเรียกกันหรือบริเวณซอกนะครับตีแผลใหญ่ นะครับตีแต่ละทีนี่ก็สุดให้เห็น เลยฮะมีอาการเซให้เห็นเลยนะครับ ก็ ตีตื้นขึ้นมาใน กลางยกที่สองนะครับ พอแต่ท้ายยกก็ ตัวสานะฮะก็ ต่อยาวนะครับ ยาวไปจนหมดยกที่สองพอขึ้นยกที่สาม สาก็ยังต่ออยู่นะฮะไปจนถึงกลางยกนะครับก็สามารถเป็นฝ่ายชนะ นะครับ เป็นฝ่ายชนะศรีประดู่ได้นะฮะ จากการแข่งขันนะครับเกมนี้นะฮะของนักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะ ทำให้มองเห็นนะอะไรหลายๆอย่างนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ ปากเร็ว สองก็คือเรื่องของตีแม่น สามก็คือเรื่องของเบอร์แข้ง สี่เนี่ยก็คือเรื่องของแผลนะฮะแผลตีนะครับ ซึ่ง แต่ละตัวนะตีแผลต่างกันนะครับ ตีแผลต่างกัน เบอร์แข้งก็ต่างกันปาก เร็วปาก ช้าต่างกันนะครับ นะ ทำให้ได้เรียนรู้ จากการแข่งขันของคู่นี้มากนะครับ ผู้ที่กำชัยชนะนะครับ ถึงแม้เบอร์แข้งจะไม่หนักหน่วงรุนแรงนะครับแต่ก็ เป็นไก่ที่ปากเบามากเลยนะ ตีแม่นนะปากเบาตีแม่น แล้วก็ตีแต่แผลบางนะครับ ตีในบริเวณหัวนะ อยู่ตรงนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็ แม่นเหมือนกันนะครับแม่นเหมือนกันนะครับ เบอร์แข้งหนักหน่วงด้วยนะครับแต่ว่าแผลตีเนี่ย ไปตีบริเวณ คอนะครับแล้วก็บริเวณซอก ซะเป็นส่วนใหญ่เป็นแผลหนานะครับถึงมีเบอร์แข้งรุนแรงนะครับแต่ว่าแผลตีเนี่ย หนา คู่ต่อสู้มีอาการแต่ก็ฟื้นเร็วนะครับ ก็ทำให้ เป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำไปนะฮะ จากการดูคู่นี้นะครับก็ สามารถนำมาวิเคราะห์นะครับเรื่องของการที่จะคัดตัวนักกีฬา เพื่อจะปั้นแล้วก็ ให้เป็นนักกีฬาที่แข่งขันในสนามนะ ผมว่าเรื่องของปากเร็วตีแม่นนี่นะ เป็นเรื่องที่เราต้องคิดมากๆเลยที่เราควรจะให้มีนะ ที่จะต้องคิดให้มีนะ ก็คือปากจะต้องเบานะแล้วก็ความแม่นยำด้วยนะครับ นะปากเบาแต่ ตีไม่โดนอย่างนี้ก็ ยังไม่ใช่นะปากเบาแล้วต้องตีแม่นด้วยนะครับตีแม่นถึงเบอร์แข้งจะไม่รุนแรงหนักหน่วง สักเท่าไหร่แต่อาการย้ำบ่อยๆพยายามแผลเดิมๆนะครับ ก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็ มีโอกาสพ่ายแพ้ไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยความแม่น เร็วแล้วก็แม่นเนี่ยนะฮะ ต้องมาก่อนเลยนะครับ ยิ่งถ้ามีเบอร์แข้งเข้ามาผนวกด้วยเนี่ย ยิ่งจะส่งเสริมให้นักกีฬาของเราเนี่ยเป็นนักกีฬาตัวเก่งตัวดีเลยนะครับแต่ที่สุดแล้วก็คือแผลตีด้วยนะ แผลตีนะครับ แผลตีเนี่ย แผลบางบริเวณหัวนะครับจะเป็นแผลที่ ตีอยู่เร็วนะ ตีอยู่เร็ว นะครับตีหูตีตาเนี่ย มืดหมดออกมาเนี่ยต้องได้เสนียดตานะทุกยกไขหัวทุกยกนะครับ ต้องไขหัวต้องเสนียดตาต้องทำตา แทบไม่ทันเลยทุกแต่ละยกนะฮะเท่าที่ดูนะครับเพราะว่าโอ้โหแม่นจริงๆแล้วก็คมด้วยนะ เบอร์แข้งไม่หนักเท่าไหร่นะ เสมอต้นเสมอปลายตลอดปากนี้เร็วจริงๆนะครับทางนี้ได้ 5-6 ดอก อีกฝั่งหนึ่งได้ดอกเดียวเงี้ยมันตามกันไม่ทันและอีกอย่างหนึ่ง ฝั่งที่มีเบอร์แข้งรุนแรงนะตีแม่นเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นแผลหนา ที่บริเวณคอแล้วก็ ซอกจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ฝั่งนู้นก็เก่งนะเก่งมากเลยนะครับ เก่งเหมือนกันนะครับแต่ปากมันยังไม่ทันแค่นั้นเอง ฝั่งนี้ปากเร็วกว่านะฮะ อีกฝั่งที่พ่ายแพ้ไปก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับตีแม่นเหมือนกันนะ ขึ้น ดอกไหนก็โดนดอกนั้นนะครับแต่ว่า จะไปตีเอาแผลหนาซะมากกว่า นะครับมีใบแข้งที่รุนแรงมากในขึ้นแต่ละทีเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งสุดเลยนะ สุดแบบเห็นได้ชัดนะครับราคาเกิดแทบจะ พลิกเลยนะครับ แต่ว่า แผลตีเนี่ยไปตีแผลหนานะครับ แล้วก็ช้าด้วยนะครับ แม่นเหมือนกัน นะฮะ แต่ความเร็วความช้าเนี่ยต่างกันนะครับแล้วก็แผลตีเนี่ย แตกต่างกันนะครับ ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่า คู่นี้นะฝ่ายที่ชนะแล้วก็ฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำนะครับมีการ ตีแบบไหนนะครับความเร็วความช้าความแม่น นะครับแล้วก็แผลตีเนี่ยจำแนกได้เลยนะครับ ดังนั้นก็เอาเรื่องนี้นะมาเล่าสู่เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ฟังกันนะครับ ถ้าเราจะพัฒนาเราจะปั้นนักกีฬาสัก ตัวหนึ่งไปทำการแข่งขันที่สนาม เอา ปากเร็วตีแม่นเอาไว้ก่อนเลยนะครับถึงเบอร์แข้งจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าย้ำบ่อยๆนะ เพราะถ้าตีแผลบางนะตีหูตีตาได้เนี่ยนะครับ แต่เดือยดีด้วยอย่างนี้นะ โอกาสชนะมีสูงมากเลยนะครับ นะฮะแม้จะโดน แต่ละดอกเนี่ยโดนหนักๆนะครับแต่ก็ยังอยู่ได้นะครับเพราะว่านานๆมาทีนะก็ยังไม่ทัน ตัวที่ถี่ที่คมที่แม่นนะฮะ แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่พวกเราฟังกันนะครับ ก็ เอา บทที่ก้องเจริญฟาร์มเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ ไปประมวลไปวิเคราะห์ดูนะครับ การที่จะสร้างสรรค์ การที่จะปั้น นักกีฬานะฮะเพื่อไปสู่สนามนะครับควรจะมีประมาณนี้ นะฮะเข้ามาประกอบนะครับเราจะได้เป็นผู้ที่มีโอกาส ชนะสูงนะครับนำชื่อเสียงมาสู่ซุ้มสู่ฟาร์ม นะครับนำ เงินนำทองนะมาสู่บ้านสู่เรือนเรานะครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คุณลุงทุ่งนะฮะ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดให้กำลังใจกันด้วยนะฮะ พบกันใหม่ EP หน้านะฮะโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ